บรรยากาศยามเช้าก็จะเงียบสงบอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ นี่พาเพื่อนๆได้ชมบรรยากาศ ยามเช้าลูกค้าก็ นั่งแยกย้ายกันนั่งตามซุ้มไม้ไผ่ตามห้องพัก ทานอาหารเช้ากันค่ะ อันนี้บริเวณตอนเช้าตอนนี้ก็แปดโมงวันนี้บรรยากาศบรรยากาศดีมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะคะ หน้าทางเข้า หน้าทางเข้า ข้างในนั้นก็จะเป็นสระว่ายน้ำ พนักงานกำลังทำความสะอาด สระบางบางคนลูกค้าก็อาจจะลงสระว่ายน้ำกัน ตอนเช้าเมื่อคืนนี้ ฝนไม่ตกค่ะวันนี้ เมื่อคืนนี้เมื่อวานฝนไม่ตก พอลูกค้าเข้าห้อง เรียบร้อย ฝนตก เจ้าที่ดีมากๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำ เมื่อวานลูกค้าก็ลงมานั่งเล่นกัน เด็กพนักงานก็กำลังทำความสะอาด สระว่ายน้ำ เดี๋ยวลูกค้าตื่นก็จะมีเด็กๆลุกขึ้นมา เล่นน้ำกันค่ะเพื่อนๆ ให้ชมบรรยากาศบริเวณ วันนี้ลูกค้าเต็มทุกห้องค่ะ ส่วนมากก็จะเต็มทุกห้องเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ ก็จะเต็มทุกห้องค่ะ เป็นรีสอร์ท เล็กๆ ไม่ใหญ่ค่ะ แต่ว่าบรรยากาศดีมาก นั่นค่ะ บางบางคนลูกค้าก็เตรียมจะกลับกันแล้ว นี้สำหรับ ตั้ง ให้จัดสังสรรค์กันได้ตอนกลางคืนนะคะเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้ฝนไม่ตก ดีมากๆเลย จนจะตกตอนที่ลูกค้าเข้าห้องแล้ว ฝนถึงตกเมื่อคืนนี้ ดีมากๆเลย พาเพื่อนๆเข้าไป เยี่ยมชม บรรยากาศยามเช้าค่ะ นี่จะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งที่ ที่ติดกับเรานะคะ นี่คือทางเข้าค่ะ ทางเข้า แล้วก็ให้ดูบริเวณรอบๆด้วยนะคะ ภูเขาล้อมรอบเลยค่ะ รีสอร์ทของเราจะอยู่ในระหว่างกลางภูเขาเลย บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ให้ดู ให้ดูบริเวณ รีสอร์ทค่ะ คืนนี้ก็ลูกค้าเต็มทุกห้อง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ